ทุกครั้งที่เราคิดว่าลูฟี่ฝีมือด้อยกว่าคู่ต่อสู้จนยากที่จะเอาชนะ แต่ลูฟี่ก็สามารถทำลายความคิดนั้นแล้วเอาชนะได้สำเร็จ หก การต่อสู้ที่ลูฟี่ชนะได้อย่างไม่น่าเชื่อ สกิลพระเอกเห็นเห็น โดยเฉพาะหกการต่อสู้นี้ที่หากลูฟี่จะแพ้มันก็คงไม่แปลกอะไร เพราะดีกรีของศัตรูสูงกว่าลูฟี่มากๆ เป็นกำแพงที่สูงตระหง่านจนเงยหน้ามองไม่เห็นจุดสิ้นสุด แต่ลูฟี่ก็สามารถทำลายกำแพงนั้นลงได้ในที่สุด ที่หนึ่งที่ลูฟี่สู้อย่างเอาเป็นเอาตาย เกือบตายไปแล้วหนึ่งรอบ คือคอกโกไดเจ็ดเทพโจรสลัดณในเวลานั้น ที่เกาะอาราบัตตา และสองก็อดเอเนล ที่ใครก็ว่าเป็นก็อดแห่งเกาะท้องฟ้า ที่มีพลังสายฟ้าแต่แพ้ยาง ทำให้แพ้ไปในที่สุด คนที่สามอดีต ซี พี ไนน์ ล็อบรุจิ เป็นเจ้าหน้าที่ไซโปโพ ปัจจุบันสังกัดหน่วย ซี พี ซีโร่ และเคยแฝงตัวเป็นช่างต่อเรือในวอเตอร์เซเว่น เป็นผู้มีพลังผลปีศาจผลเนโกะเนโกะรูปแบบเสือดาว สายโซออน ลูฟี่ก็ได้คิดค้นท่าเกียร์สองมาจากการต่อสู้ของล็อบรุจิ และได้เอาชนะได้อย่างหวุดหวิดและหมดก๊อกกันเลยทีเดียว คนที่สี่โดฟามิงโก เผชิญหน้ากับเจ็ดเทพโจรสลัดอีกหนึ่งคน ที่โหดแม้แต่รัฐบาลโลกยังไม่กล้าฮือกับเขาคนนี้ เป็นโจ๊กเกอร์แห่งตลาดมืด ลูฟี่ก็ได้ต่อสู้ชนะโดฟามิงโก ผู้ที่มีผลปีศาจที่ตื่นแล้ว ด้วยร่างใหม่เกียร์สี่ เบลแมน คนที่ห้า คาตาคุริ เป็นแม่ทัพขนมหวานของสี่จักรพรรดิบิ๊กมัมลูกชายคนโต ที่มีฮาคิสังเกตสิบวิ แต่ลูฟี่ก็ได้เรียนรู้จากการต่อสู้ และได้มองเห็นอนาคตเหมือนกับคาตาคุริ และเอาชนะได้ไปในท้ายที่สุด และคนสุดท้ายที่สุดแข็งสุดหิน ไคโดร้อยอสูรได้ชื่อว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก เป็นผู้นำสูงสุดของกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูร และเป็นอดีตหนึ่งในสี่จักรพรรดิ การต่อสู้ในอนิเมะยังไม่จบ อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ ที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดหัวใจ กดติดตามให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ